สปอยของ Black Clover ในตอนที่ สามสองหก มีชื่อตอนว่าพี่น้อง โดยที่เริ่มเนื้อหาในตอนนี้มาก็จะได้มีการประกาศนะว่า Black Clover นั้นเหมือนจะมี The Movie ในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนเนื้อหาในตอนนี้นั้นก็จะเริ่มต้นมาที่การต่อสู้ ที่ยูโน่นั้นเข้ามาช่วยแอตตาแต่ว่าเขาก็กลับถูกลูซิเฟอร์นั้นโจมตีจนอาการสาหัส และในตอนสุดท้ายก่อนที่เขานั้นจะร่วงลง ยูโน่นั้นก็ได้ตัดสินใจส่งดักและก็ยามิเข้าไปต่อสู้กับลูซิเฟอร์ซึ่งในตอนนั้น พวกของนักนั้นก็ได้ใช้เวทมนต์ใหม่ที่เหมือนเวทมนต์ฝาแฝดทำให้นักและก็ยามินั้นใช้ดาบดำพุ่งเข้าใส่ด้านหลังลูซิเฟอร์แต่ว่าในตอนนั้นจู่ๆด้านหลังของลูซิเฟอร์นั้นก็มีแขนงอกออกมาสองข้างพุ่งออกมาแล้วก็โจมตีเข้าไปที่ยามิและก็นักจนพวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ในที่สุดลูซิเฟอร์นั้นก็ได้มาอยู่ตรงหน้าแอตตาและเขานั้นก็ได้คิดทันทีนะว่าเขาจะจัดการและก็ฆ่าแอตตาทันที แต่ว่าจู่ๆแอตตานั้นกลับถูกดึงเข้าไปนะฮะในโลกที่เหมือนจะเป็นภายในจิตใจของรีเบปีศาจของเขาโดยในช่วงเวลาที่แอตตานั้นถูกดึงเข้ามาแล้วเห็นนะว่าความทรงจำต่างๆมากมายของรีเบและก็ลิซ่ามันก็ได้พุ่งเข้ามาใส่แอตตาจนเข้าใจเรื่องราวทุกอย่าง และเราก็จะเห็นนะว่ากิโมสีดำมันมีหยดน้ำตาที่ไหลออกมานั่นคือน้ำตาของรีเบที่อยู่ในวัยเด็กแล้วก็มีแอตตาในวัยเด็กที่เดินเข้ามาหาจนสุดท้ายเมื่อพวกเขานั้นเดินเข้ามาเจอกันร่างกายของพวกเขานั้นก็ได้กลับเป็นปัจจุบันแล้วก็ได้ร่วมมือกันนะฮะ แล้วก็กลับมาต่อสู้อีกครั้งจนในที่สุดหมัดของลูซิเฟอร์นั้นก็กำลังต่อยเข้ามาที่แอตตาแต่ว่าจู่ๆแอตตาที่กลับมาพร้อมกับรีเบก็ใช้ดาบของเขานั้นรับหมัดของลูซิเฟอร์ไว้ พร้อมกับมีการเขียนว่าในตอนนี้แอตตาอยู่ในร่างครึ่งปีศาจที่มีพลังมากกว่าเดิม และเนื้อหาสปอยของ Black Clover ในตอนนี้นี่ก็จบลงไปเท่านี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ